สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้จะพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งนะครับ ตอนนี้เฮาได้นะครับมีการพัฒนานะครับเด้อ ตอนนี้กำลังเตรียมเป็นการผสมพันธุ์ปลานะครับ ตอนนี้กำลังคัดไซส์นะครับ แยกปลานะครับพี่น้อง เป็นพันธุ์ปลาซิว ปลาซิวควายนะครับพี่น้อง นี่กำลังแยกขึ้นมาได้นะครับ แยกตัวผู้ตัวเมียซะก่อนเด้อครับเด้อ นี่ครับพี่น้อง อยู่ในหั้นอาจจะบ่เห็นนะครับ นี่คือนะครับ แม่พันธุ์นะครับเด้อ ตัวใหญ่อย่างนี้เลยนะครับพี่น้องครับ นี่ นี่ เบิ่งขนาดเด้อครับพี่น้อง ปลาซิวเด้อครับ นี่เด้อ นี่ครับพี่น้อง ปลาซิวนะครับ ปลาซิวนี่เป็นอีหยังที่ตายง่ายที่สุดแล้วนะครับพี่น้องครับ ในบรรดาแทบจะว่าทุกปลาเนาะครับเนาะ นี่ครับ ตัวใหญ่จังซี่เลยนะครับเด้อ เป็นซิวควายครับพี่น้อง ใหญ่นะครับ เป็นพ่อแม่พันธุ์เฮากำลังผสม อยู่ในนี่ก็มีครับพี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ เปิดออกซิเจนบ่ให้ขาดนะครับ ออกซิเจนนี่ขาดบ่ได้นะครับพี่น้อง นี่ แล้วตัวนี้แม่นหยังนะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ตัวนี้นะครับ มื้ออื่นเช้านะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งนะครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง เฮาสิใส่ออกซิเจนไว้เด้อครับเด้อ เพราะว่าถ้าว่าซั่นนะครับ เขาจะเกิดอาการน็อกหรือเกิดอาการนะครับ สูญเสียได้ง่ายนะครับ ออกซิเจนเฮานี่สามารถแยกออกไปได้หกหัวนะครับ ตัวนี้คือบ่อผสมน้ำตื้นนะครับพี่น้อง ผสมแบบใส่ฮอร์โมนครับพี่น้องครับ แล้วที่มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ หลายคนนะครับ เอาไปแล้วนะครับ ออกซิเจนนะครับ ที่บ่าวสลามรีวิวนะครับ ตัวนี้ใช้ดีจริงนะครับ เห็นนะครับ ที่กำลังใช้งานอยู่นี่ก็คือนะครับ ใส่สองโตนะครับ ก็เป็นรุ่นขนาดนะครับ บ่ได้ใหญ่มากนะครับ ขนาดกลางนะครับ ราคาบ่ถึง 1,000 บาทนะครับพี่น้อง แต่ว่าดีจริงนะครับ นี่ เห็นบ่ ดูดลมนี่ดังฟึดๆ เลยครับพี่น้อง นี่ มานี่หลายคนก็สิสงสัยว่านะครับ เอาไปแล้วนะครับ ว่ามันดังดีดังเงียบนะครับ คือยังดังอยู่นะครับ เพราะเครื่องเขามันก็สิสั่นแฮงพอสมควรนะครับพี่น้อง ผมมีวิธีนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งก็คือนี่ครับพี่น้อง มันจะเป็นสปริงนะครับพี่น้องครับ ปกติพี่น้องเอาไปก็จะห้อยไว้จังซี่เนาะ บ่ห้อยก็ตั้งไว้ มันก็สิได้ยังได้ยินเสียงนะครับพี่น้อง ตัวนี้ก็คือใส่วิธีการก็คือนี่ครับ หลายคนบ่ฮู้ สปริงครับ ไปหาซื้อแบบใดก็ได้นะครับ ดึงดังดึงดังจังซี่แหละครับพี่น้อง สปริงรถนะครับพี่น้อง เอามาแขวนนะครับพี่น้อง แขวนใส่เชือกนะครับ แล้วก็มาหาตัวออกซิเจนนะครับเด้อ จังซี่ครับพี่น้อง เขาก็จะรับแซก รับซับแรงสั่นสะเทือนได้นะครับพี่น้อง ตัวนี้ดีมากๆ นะครับเด้อ เดี๋ยวผมขอเกาะก่อนนะครับ นี่เห็นบ่ บ่หลุดนะครับ บ่หลุดนะครับ แล้วก็เต้นดึงดังดึงดังจังซี่เลยครับพี่น้อง ดึงดังดึงดังจังซี่เลยนะครับ สำหรับผู้ใดซื้อไปหรือยังบ่ทันได้นะครับ ผมเอามาให้แล้วอยู่ตะกร้าด้านซ้ายมือนะครับพี่น้อง นี่ออกซิเจนนะครับ ทำงานแบบนิ่งเลยนะครับ ตัวเขาสิบ่แทบสะทบสะท้านอิหยังเลยนะครับ บาดนี้เบิ่งความ เบิ่งครับ ความมัน รับแรงซับการสั่นสะเทือนนะครับพี่น้อง จังซี่เลยนะครับพี่น้อง ถ้าเฮาปล่อยนะครับ ก็มีสายเซฟตี้ไว้เผื่อมันหลุดหรือมันฉุกเฉินนะครับ มันก็จะมีเชือก เฮาก็ได้ยิน เฮาก็มาแก้ไขได้เด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ เอามาให้แล้วนะครับ ตัวเล็กแต่ว่าใช้ได้ดีจริงนะครับ นี่เอาไปเฮ็ดเลี้ยงปลานะครับ เฮ็ดอิหยังจังซี่ก็ได้เด้อครับพี่น้องครับ นี่ นี่ถ้าบ่มีออกซิเจนตายไปเลยนะครับพี่น้องนี่ ถือว่าใช้ดีนะครับ เอาหนึ่งเทคนิคมาฝากพี่น้องก็คือเฮาใส่สปริงนะครับ ก็จะได้ยินแต่เสียงลูกสูบเขาทำงานนะครับ ก็ถือว่านะครับ บ่หนวกหู แล้วก็บ่เฮ็ดให้พวกวัสดุต่างๆนี่สั่นไปนำนะครับ ได้ยินแต่เสียงเครื่องอย่างเดียวนะครับพี่น้องครับ อ่ะ มื้อนี้ก็เอามาให้แล้วนะครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ